b e s t d d murder คุณเหนื่อยไหม y ย h ไอบ i ช i o n ใช่นิดหน่อย We feel o r s e s t east e s ตอนนี้กี่โมงแล้ว e s t e s half t h r e ตอนนี้เวลาสองโมงครึ่งแล้ว c a n t do c o c k e n คุณชอบทำอาหารไหมยา yeah. is khok ga ne ใช่ฉันชอบทําอาหาร was must do gerade คุณกําลังทําอะไรอยู่ตอนนี้ is lese i book ฉันกําลังอ่านหนังสือ hast do h u n g e r คุณหิวไหม ja yeah, is habe großen hunga ใช่ฉันหิวมาก Wo ist der Bahnhof? สถานีรถไฟอยู่ที่ไหนแอร์อิชดอร์ดดรูอยู่ตรงนั้นคา n ich dir helfen? ฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้บ้างย i t t e ได้ได้โปรด Wo w o n อนส์คุณอาศัยอยู่ที่ไหน is born in Phuket. ฉันนะสายอยู่ที่ภูเก็ต Was must do b e r u f l i s h คุณมีอาชีพอะไร Ich bin eine k r a n k e n s c h w e s t e r ฉันเป็นพยาบาล g e f ä l l t dir der Film? คุณชอบหนังเรื่องนี้ไหม Ja, yeah. ich mag diesen Film. ใช่ ฉันชอบหนังเรื่องนี้ We space is s ตอนนี้กี่โมงแล้ว S is d r y w a ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้ว One a b b test do คุณทำงานเมื่อไร H abby t e morgan's ฉันทำงานในตอนเช้า Warum l r n s t d u o Deutsch คุณเรียนภาษาเยอรมันทำไม w h yh i c s p r e k h e n mag เพราะฉันชอบพูดคุย braust du hilfe คุณต้องการความช่วยเหลือใช่ไหม n Nein d a n k e e s geht ไม่เป็นไรขอบคุณ kommst du morgen พรุ่งนี้คุณจะมาไหม ja yeah, ich komme morgen ใช่ พรุ่งนี้ฉันจะมา m Max t du den frueling คุณชอบฤดูใบไม้ผลิไหมยา r f r u i l i n g i s ิ s c h ö n ใช่หรือดูใบไม้ผลิม,มีความสวยงาม Was l a n n s t du suicide คุณกำลังเรียนรู้อะไรอยู่ Ich lern e e e u นดอยจ n อุนโ e n ฉันกำลังเรียนภาษาเยอรมันและทำอาหาร h a s t d o i Lieblingsrestaurant? คุณมีร้านอาหารที่ชอบไหม Es high g o o d Luck มันชื่อโชคดี Warum bist du suspend? So ทำไมคุณถึงสาย Ich habe den Bus verpasst. ฉันพลาดรถบัส วัน is d ด s ส r e รฟินประชุมเมื่อสอีชอุมเฟียเซนอัวเวลา14นาฬิกาวอส c คกสดูแกนคุณชอบทำอาหารอะไรอ c h k o กส e g e r กนซุป e ฉันชอบทำซุป f ฟสดูแกนเอาท์ทคุณชอบขับรถไหม Beson ดัสอั u ฟ เดอะ t o b a h n โดยเฉพาะทางหลวง Was must do Morgans ตอนเช้าคุณทำอะไร Is f r i s h t c k e u n d l e s e d e z e i t u n g ฉันทานอาหารเช้าและอ่านหนังสือพิมพ์ Was is die l i p b l i n g f e s t วันหยุดที่คุณชอบคือวันไหน My l i p b l i n g f e s t is วายนเวันหยุดที่ฉันชอบคือวันคริสต์มาสทรินส์ดู m มียคุณดื่มนมไหมนายอ i ชทร r i เกอร์ลีเบอร์เทไม่ฉันชอบดื่มชามากกว่า w a ส k ค u s ส์ดูอิมซูเปอร์มาร์กในซูเปอร์มาร์เก็ตคุณซื้ออะไร i ิช k ค u f เฟออ t ุณบรอดฉันซื้อผลไม้และขนมปัง g กนส์ d ูแก n in theater คุณชอบไปโรงละครไหมยา i ิส yeah, Lieber theater ใช่ฉันชอบละคร m a ั s ส t ดูดอยด์ชู Musik คุณชอบฟังเพลงเยอรมันไหม Ich hör e g e r n Helene Fischer. ฉันชอบฟัง Helene Fischer. Wo bist du geboren? คุณเกิดที่ไหน Ich bin in Bangkok geboren. ฉันเกิดที่กรุงเทพมหานคร Ist du gern? Sue sickiten. คุณชอบทานขนมหวานไหม ich b e s o n d a r s Schokolade. ฉันชอบช็อกโกแลตเป็นพิเศษฉันขอน้ำส้มค่ะ Ich hätte gern Orangensaft bitte. r ฉันขอน้ำมะม่วงค่ะ Ich hätte gern Mangosaft bitte. r ฉันขอไวน์แดงค่ะ Ich hätte gern Rotwein. Bitter ฉันขอน้ำเปล่าหนึงขวดค่ะ is had again I n e f l e s h e w a s e r biter t ฉันขอน้ำแร่ค่ะ is had again I need mineral w a bitter. s e r biter t ฉันขอกาแฟค่ะ is had again I need coffee biter t ฉันขอคาปูชิโน่ค่ะ Ich hätte gern einen Cappuccino bitte. ฉันขอชาค่ะ Ich hätte gern einen Tee bitte. ฉันขอโค้กค oh, ่ะ Ich hätte gern eine Cola bitte. ฉันขอเบียร์ค er, ่ะ Ich hätte gern ein Bier bitte. ฉันขอบินด er, ้วยค่ะ Ich hätte gern die Rechnung bitte ฉันต้องการนัดหมาย Ich hätte gern einen Termin bitte ฉันขอพักสัก30นาที Ich hätte gern 30 Minuten Pause machen bitte ฉันขอโต๊ะสำหรับ4ท่านค่ะ Ich hätte gern, gern einen Tisch Für v i e r p e r s o n e n Ich h ä t t e gern einen Tisch f ü r vier Personen, bitte. ฉันขอห้องพักสำหรับสองคืนค่ะ i c h h ä t t e gern ein Zimmer für zwei Nächte, bitte. ฉันขอบินด้วยค่ะ i c h เฮทแกนดีเรกนุ่งบิทเธฉันต้องการนัดหมายอิชเฮทแกนไอเนนเทอร์มินบิทเธฉันขอพักสักสามสิบนาทีอิชเฮทแกนทริสิกเมนุเชนพาวเซ์มักเคนบิทเธฉันขอโต๊ะสำหรับสี่ท่านค่ะอิชเฮทแกนไอเนนทีช เฟียเฟียแพ้โซนนบิตท์ันขอบห้องพักสำหรับสองคืนค่ะเอชแฮตแกนไอซิเมอร์เฟือชวยเนคเอร์บิตช์บิส์ดูมือเดคุณเหนอยไหมยาไอบิชเชนใช่นิดหน่อย We f e ล l ์อ i ร์อีชเอสเยส ตอนนี้กี่โมงแล้ว Es is half t h r e ตอนนี้เวลาสองโมงครึ่งแล้ว c a n t do cooking? คุณชอบทำอาหารไหม Yeah. i c o o c h e n g e r n ใช่ฉันชอบทำอาหาร Was m u s t d o gerade? คุณกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ Ich lese ein er Buch. ฉันกำลังอ่านหนังสือ Hast du Hunger? คุณหิวไหม Ja, yeah, ich habe großen Hunger. ใช่ฉันหิวมาก Wo ist der Bahnhof? สถานีรถไฟอยู่ที่ไหน Er ist dort drüben. อยู่ตรงนั้น c a n i ich d ียร์เฮฉันสามารถช่วยอะไรคุณได้บ้าง Yeah, bitte ได้ได้โปรด w o w o n อนส du? คุณอาศาัยอยู่ที่ไหน i h w o h n in p p h u k t t ฉันอาศาัยอยู่ที่ภูเก็ต w h s t must d ์ b e เ r l i ฟ h คุณมีอาชีพอะไร Ich bin e i n e Krankenschwester. ฉันเป็นพยาบาล g e f e l l t d i r der Film. คุณชอบหนังเรื่องนี้ไหม Ja, Ich mag diesen Film. ใช่ฉันชอบหนังเรื่องนี้ Wie spät ist es? ตอนนี้กี่โมงแล้ว Es ist d r Uhr. ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงแล้วว n นอาบายเทสดูคุณทำงานเมื่อไรอิชอาบายเทอร์มอ e n s ก์ฉันทำงานในตอนเช้าวารุมแ t นส์ดูด s ยชคุณเรียนภาษาเยอรมันทำไมไวยอิชสเปรเกนมักเพราะฉันชอบพูดคุยบราุส Do h ฮลเฟอรคุณต้องการความช่วยเหลือใช่ไหม n i ยด d ง n k e r Es อสไม่เป็นไรขอบคุณ m m s t o u o r r g e n พรุ่งนี้คุณจะมาไหมย a i c c คอ m m มอร์ g มเใช่พรุ่งนี้ฉันจะมา m a ร s o t h e n f r น e ร l i n g คุณชอบฤดูใบไม้ผลิไหมย a Der f r ü h l i n g is t s c h ö n ใช่หรือดูใบไม้ผลิมีความสวยงาม Was l a r n s d do suicide. คุณกำลังเรียนรู้อะไรอยู่ ?Ich lerne Deutsch Sch und Kochen. ฉันกำลังเรียนภาษาเยอรมันและทำอาหาร Hast du e i l i n g s Restaurant? คุณมีร้านอาหารที่ชอบไหม S. High, Good Luck, มันชื่อโชคดี Warum bist du so spät? ทำไมคุณถึงสาย H. h a r b e r d e n b u s v e r p a s um s t ฉันพลาดรถบัส One i s t d a s t r e f f e n ประชุมเมื่อไหร่ S. i s t อุมเฟียร์เซนอัวเวลาสิบสีนาฬิกาวอสโคสต์ดูแกนคุณชอบทำอาหารอะไรอิชโ o คเกนซุปเปอร์ฉันชอบทำซุปเฟสต์ดูแกนอัลโทคุณชอบขับรถไหมเบโซนดัสอัลฟ์เดอะอัลตบานโดยเฉพาะทางหลวง Was must do m o r n i n s ตอนเช้าคุณทำอะไร Is first check unless d d e c i t u n g ฉันทานอาหารเช้าและอ่านห,หนังสือพิมพ์ w h a t is die l i p l i n g f e s t วันหยุดที่คุณชอบคือวันไหน My l i p l i n g f e s t is w e i h n a c h t e n วันหยุดที่ฉันชอบคือวันคริสต์มาส Drinkst du Milch? คุณดื่มนมไหม Nein. Ich trinke Liebte e r ไม่ฉันชอบดื่มชามากกว่า Was kaufst du im Supermarkt ในซูเปอร์มาร์เก็ตคุณซื้ออะไร Ich kaufe Obst und Brot ฉันซื้อผลไม้และขนมปัง Gainst du gern in the theater? คุณชอบไปโรงละครไหม j a yeah, ich liebe theater. ใช่ฉันชอบละคร m a g s t du deutsche Musik? คุณชอบฟังเพลงเยรมันไหม Ich hör e gern h ฮเลนฟิชเชอร์ฉันชอบฟังเ e เลนฟิชเชอร์โบบิสต์ดูเกบอรินคุณเกิดที่ไหนอิชบีน in บังคอกเก e บอรินฉันเกิดที่กรุงเทพมหานครอิ s ดูแกนซูซิกไคเนคุณชอบทานขนมหวานไหมอิชเบโอนดาร ช็อกโกแลตฉันชอบช็อกโกแลตเป็นพิเศษฉันขอน้ำส้มค่ะ is h a t c h e t g a i n orange and soft bitter ฉันขอน้ำมะม่วงค่ะ is h a t c h e t g a i n mango soft bitter ฉันขอไวน์แดงค่ะ is h a t o g e t g a i n red wine bitter ฉันขอน้ำเปล่าหนึ่งขวดค่ะ i c h ä t Again I Ne Flashe Was A Bitter ฉันขอน้ำแร่ค่ะ i c h ä t Again I have Mineral Was A Bitter ฉันขอกาแฟค่ะ i c h ä t Again I Ne Coffee Bitter ฉันขอคาปูชิโน่ค่ะ Ich hätte gern einen Cappuccino bitte. ฉัน oh ขอชาค่ะ i c h h ä t t e gern einen Tee bitte. ฉัน oh ขอโค้กค่ะ i c h h ä t t e gern eine Cola bitte. ฉันขอเบียร์ค่ะ Ich hätte gern ein Bier bitte. ฉันขอบินด้วยค่ะ Ich hätte gern die Rechnung bitte. ฉันต้องการนัดหมาย Ich hätte gern einen Termin bitte. ฉันขอพักสัก30นาที Ich hätte gern 30 Minuten Pause machen bitte. ฉันขอโต๊ะสำหรับ4ท่านค่ะ Ich hätte gern, gern einen Tisch Für v i e r p e r s o n e n i c h h ä t t e g e r n e i n e n t รีมฟีร์ฟ e ร์เพอร์โซ n ์น t บิันขอห้องพักสำหรับสองคืนค่ะ Ich hätte gern e i n Zimmer für zwei Nächte, bitte. ฉันขอบินด้วยค่ะ i c h เฮทแกนดีเรกนุนบิทเธอฉันต้องการนัดหมายอ s ชเฮทแกนไอน์เนนเทอร์มินบิทเฉันขอพักสัก30นาที Ish เฮทแกนทริสิกมิ t นตทนพาวเซมักเคนบิทเฉันขอโต๊ะสำหรับ4ท่านค่ะอิช t ฮทแกนไอนเนนทีช เฟื für vier Personen, bitte. Ich ein für ่องเฟียแพ้โซนนบิตเชอร์ชันขอบห้องพักสำหรับสองคืนค่ะเอชเอตแกนไอซิมเมเฟื่อช่วยเน็กเชอร์บิตเชอร์